คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนในการที่เราจะนำไฟล์นะครับ ที่เรานำไปฝากไว้บน Google นะครับ เป็นไฟล์เอกสารนะครับ ที่เราจะเอามาลิงก์ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราทำการอัปโหลดไฟล์ลงไปใน Google Drive เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตั้งค่านะครับสำหรับการแชร์แล้วก็แชร์ลิงก์เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็คือให้เราล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่งผมก็จะส่งลิงก์แล้วก็ user password นะครับให้แต่ละทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าเมนูต่างๆ ในเครื่องมือจัดการเว็บไซต์นะครับ ให้เรามาที่ฝั่งซ้ายครับ Component ครับนี่ตัวฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ Component นะครับ แล้วก็ไปที่ Qwix ครับ เครื่องมือที่เราใช้ทำ plugin ที่เราใช้เขียนเว็บไซต์ก็คือ Qwix นะครับ Q U I X นะครับอ่าเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เลือกหน้านะครับ ค้นหาหน้าที่เราจะแก้ไขนะครับ ก็คือหน้า Home นะครับ พิมพ์ Home ลงไปอ่าสำหรับท่านที่มีหลายหน้าเนาะนะครับ แต่ท่านใดที่เห็นอยู่แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คืออ่ากด Home เข้าไปครับปุ๊บอ่าเครื่องมือ plugin มันก็จะโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาโชว์นะครับ จากนั้นหน้าจอมันจะแคบนิดนึงนะครับ ให้เราปรับทางซ้ายมือครับนี่ตรงเลตรงคำว่า layer ตรงนี้นะครับให้มันพับหน้าต่างพับเข้าไปนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นหน้าจอกว้างขึ้นนะครับ ของผมนี่จะเป็นแท็บเล็ตนะครับ หน้าจอก็จะแคบนิดนึงนะครับคราวนี้ผมก็ได้ทำ section นะครับ ไว้สำหรับใส่ประกาศต่างๆแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับเนี่ยจิ้มหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยสมมติเราจะมาประกาศเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่เราแขวนไว้บน Google Drive นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จิ้มหนึ่งครั้งแล้วก็ พิมพ์แก้ไขข้อความครับอ่าอ่าเมื่อเราใส่ข้อความที่เราจะลิงก์ไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ช่องด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าลิงก์อยู่นะครับ ให้เราไปก๊อปลิงก์นะครับ จาก Google Drive ของเรานั่นแหละครับ เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับอ่ากดวางได้เลยนะครับอ่าพอวางเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีส้มนะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นครับสำคัญสุดสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดเซฟครับนี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มประกาศนะครับ เราจะเพิ่มประกาศนะครับ ก็ให้เราจิ้มนะครับ จิ้มค้างนะครับอ่าจิ้มค้างที่ตัวประกาศนะครับ แล้วก็กด duplicate ขึ้นมาครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีสองอัน แล้วเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะข้อความตรงนี้กับลิงก์ข้างล่างตรงนี้แค่นั้นเองครับ นี่ไม่ได้ยากหรือถ้าเราต้องการลบครับ เราก็คลิกเมาส์ขวาค้างหรือไม่ก็จิ้มค้างครับ แล้วก็กด delete นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือว่าลบได้ตลอดเวลานะครับนี่ครับ ขั้นตอนแค่นี้ครับไม่ได้ยากนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาขอบคุณครับ